วัยเพลินนะคะที่เริ่มรู้สึกตัวว่าลืมง่ายย้ำคิดย้ำทำเรื่องเดิมๆพฤติกรรมเหล่านี้กำลังบ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นโรคสมองเสื่อมค่ะ
บางคนเนี่ยเป็นโรคของสมองที่มีเส้นเลือดสมองตีบนำมาก่อน เช่นเขาเป็นเส้นเลือดสมองตีบแล้วก็มีความดันไขมันเบาหวานอายุมากน้ำหนักเกินหรือสูบบุหรี่อ่านี่ปัจจัยเสี่ยงหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เขาเกิดสมองตีบมาละเพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นปัจจัยที่ทำให้มาเป็นสมองเสื่อม
จริงๆแล้ววัยเพลินเนี่ยเขาจะมีอาการเบื้องต้นยังไงเขาถึงจะทราบว่าโอ้ยเขาเนี่ยท่าทางเขาจะต้องเป็นสมองเสื่อมแน่เลยลูกหลานจะดูยังไงคะ
ค่ะพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะคะจะเคยจำดีจะเริ่มจำแย่ลงสิ่งที่จำแย่ลงก่อนเนี่ยจะเป็นความจำระยะสั้นนะคะเช่น คนอาจจะมาหาเราเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้นะคะจะจำไม่ค่อยได้แต่สิ่งที่จำดีคืออดีตเลยค่ะบ้านอยู่ไหนตอนเด็กๆนะคะหรือว่าเคยทำงานอะไรนี่จำแม่นนะคะแต่เมื่อเป็นไปเยอะๆนะคะจะลามไปถึงความจำในอดีต
ติดตามรายละเอียดของโรคนี้ได้นะคะในรายการสวัสดีคุณหมอทางช่องเพลินทีวีที่หมายเลขสิบค่ะ